อาจจะมีเสียงปอแปะจากเสียงฝนนะคะ คนอ่านธรรมหรือว่าคนมักง่ายเนี่ยก็ขออนุญาตนะคะ อ่า จะได้ เอา คลิปเสียงของท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาป่าพงเอามา อ่าเปิดฟังแล้วเราก็สะสมสุตตะ ไปพร้อมๆกันเนาะ ฟังเสียงครูบาอาจารย์เดี๋ยว แม่เฒ่า คนอ่านธรรมคนมักง่ายนี่ก็จะขอทำงานนะคะอย่างทำงานนี้ อีกเช่นเคยเพราะว่าเรายังทำมาหากินอยู่เราปฏิบัติที่บ้าน ก็เอาตามสติกำลังของเราที่มีเนาะอ่ะ เดี๋ยวมาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะ ให้ดูบรรยากาศภายนอกด้วยแล้วก็ที่ทำงานด้วยประมาณนี้
ตรัสบอกเกี่ยว กัน ถ้าเราคีย์คำว่าง้วนดิน เราจะเจอ พระสูตรที่จะตรัสบอกเกี่ยวกับ เรื่องกำเนิดของโลกเรื่องของกัป ว่ากัปหนึ่งเนี่ยประมาณขนาดไหนนะ จักรวาลทั้งหมดล่มสลายแล้วก็เริ่มเกิดขึ้นมาใหม่ล่มสลายนะ เป็นช่วงแห่งกัป พระองค์เคยตรัสว่าเดิมเนี่ยจักรวาลเป็นน้ำทั้งหมดนะ นี่บอกใน การยืดยาวนานเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ย โลกนี้จะพินาศ เมื่อโลกกำลังพินาศอยู่ โดยมากเหล่าสัตว์ ย่อมเกิดในชั้นอาภัสสระ อาจจะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นอาภัสสระ มีกายสำเร็จด้วยใจมีปิติเป็นอาหารมีรัศมีออกจากกายตนเอง สัญจรไปได้ในอากาศ อยู่ในภพนั้นเนี่ยตลอดสิ้นการยืดยาวนาน
ยายได้ยินชัดไหมเนาะ
บอกภารทวาชะมีสมัยบางครั้งบางคราว ที่โลกนี้กลับเจริญเมื่อโลกนี้กำลังเจริญอยู่โดยมาก เหล่าสัตว์พากันจุติคือตายจากชั้นอาภัสสระลงมาเป็นอย่างนี้ ยังไม่ได้บอกว่าเป็นยังไงนะ ตรงเนี้ยถ้าค่อยๆเก็บรายละเอียดเนี่ย จะลงมาอยู่ในระดับพรหมกายิกาหรือเปล่านะ เพราะก็ตัดเป็นอีกภพหนึ่งเหมือนกัน นะ แล้วก็บอกสถิตอยู่ในภพนั้นสิ้นการยืดยาวช้านานเหมือนกัน นะสำเร็จด้วยใจเหมือนกันมีปิติเป็นอาหารอีก นะอืม ในช่วงนั้นเนี่ยจักรวาลทั้งสิ้นเป็นน้ำทั้งหมดมืดมน ไม่เห็นอะไร ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ยังไม่ปรากฏ เพศชายเพศหญิงยังไม่ปรากฏ ช่วงนั้นสัตว์ไม่มีเพศ นะ นับว่าเป็นสัตว์อย่างเดียวเท่านั้นสัตว์แปลว่าผู้ยึดติดนะ ยึดติดในอะไรในขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ ที่เราจะได้ทราบตั้งแต่เรื่องของ การปรากฏเพศหรือไม่ปรากฏเพศนะ ก็จักรวาลเดิมเป็นอย่างไร นะเดี๋ยวนี้เราจะเห็นเป็นแต่อวกาศนะ พระศาสดาบอกปรากฏง้วนดินเนี่ยลอยขึ้น อยู่บนน้ำนะ เนี่ยพวกสัตว์พวกนี้ก็เริ่มกินง้วนดิน รัศมีในกายก็เริ่มหมดไป นะ เมื่อรัศมีในกายของสัตว์เหล่านั้นหายไปแล้วดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็ปรากฏ นี่เหตุแห่งการปรากฏของดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ที่พระศาสดาของเราได้บัญญัติ นะ ดาวนักษัตรทั้งหลายปรากฏกลางคืนกลางวันปรากฏนะเป็นอย่างนี้ เดือนกึ่งเดือนปรากฏฤดูปีปรากฏเหตุเพียงเท่านี้แลโลกนี้ จึงกลับเจริญขึ้นมาอีก ระบบจักรวาลเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ท่านเล่าตั้งแต่ความสัมพันธ์ระหว่าง รูปภพกับกามภพเลยนะว่ามันเชื่อมต่อกันยังไงนะ ด้วยเหตุที่สัตว์เหล่านั้นเนี่ยมัวเพลิดเพลินบริโภคง้วนดินอยู่ ดำรงได้สิ้นกาลช้านาน สัตว์เหล่านั้นจึงมีร่างกายแข็งกล้าขึ้นทุกที เมื่อร่างกายแข็งกล้าขึ้นผิวพรรณก็ปรากฏแตกต่างกันไป สัตว์บางพวกมีผิวพรรณงามบ้างบางพวกมีผิวพรรณไม่งาม เมื่อสัตว์ ทั้งสองพวกนั้นเกิดการไว้ตัวดูหมิ่นกันขึ้นเพราะทรนงตัว ปรารภผิวพรรณเป็นเหตุ นะ อันนี้ใช้คำว่าปัจจัยปรารภผิวพรรณปรารภผิวพรรณเป็นปัจจัยปัจจัยคือเหตุนั่นเองนะ ง้วนดินก็หายไป นะ ต่างบ่นกัน นะ ต่างบ่นกันว่ารสดีจริงรสดีจริง จนถึงทุกวันนี้ก็เหมือนกันคนเป็นอันมากได้ของที่มีรสดีอย่างใดอย่างหนึ่ง มักพูดกันอย่างนี้ว่ารสอร่อยแท้รสอร่อยแท้ดังนี้ พวกพราหมณ์ระลึกถึงอักขระได้รู้กันว่าเป็นของดีของโบราณเท่านั้นแต่ไม่รู้ชัดถึงเนื้อความแห่งอักขระ ไม่รู้ว่าอักขระคำว่าอร่อยหรือว่ารสดีเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง คือเกิดกำเนิดครั้งแรกเลยก็คือ เรื่องของการเข้าไปชิมง้วนดิน นะ เมื่อง้วนดินของสัตว์เหล่านั้นหายไปแล้วก็เกิดมีกระบี่ดินขึ้นลักษณะคล้ายเห็ด สัตว์เหล่านั้นมีกระบิดินเป็นอาหาร บริโภคกระบิดินเป็นอาหารร่างกายก็แข็งกล้าขึ้นอีก นะ ผิวพรรณก็ปรากฏแตกต่างกันไป มีผิวพรรณงามบ้างผิวพรรณทรามบ้างเกิดการไว้ตัวดูหมิ่นกันขึ้นเพราะทรนงตัวเป็น เรื่องผิวพรรณเนี่ยเป็นปัจจัยกระบิดินก็หายไป เกิดเครือดินขึ้น ลักษณะคล้ายผลมะพร้าว นะ สัตว์ทั้งหลายก็บริโภคเครือดินต่อไปนะ สัตว์ทั้งหลายบริโภคเครือดินเนี่ยมาตลอดกาลช้านานร่างกายก็แข็งกล้าขึ้น ก็มีผิวพรรณงามบ้างไม่งามบ้าง นะ สัตว์พวกนั้นเกิดการดูหมิ่นกันทรนงตัวปรารภผิวพรรณเป็นปัจจัยเครือดินก็หายไป บ่นถึงกันว่าเครือดินได้เคยมีแก่พวกเราแล้วหนอ เดี๋ยวนี้เครือดินของพวกเราได้สูญหายไปเสียแล้วหนอ ดังนี้ถึงทุกวันนี้ก็เหมือนกัน คนเป็นอันมากพอถูกความระทมทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งมากระทบ ก็มักบ่นกันอย่างนี้ว่า สิ่งของของเราทั้งหลายได้เคยมีแล้วหนอเดี๋ยวนี้ สิ่งของของเราทั้งหลายได้มาสูญหายเสียแล้ว พราหมณ์ทั้งหลายระลึกถึงอักขระรู้กันว่าเป็นของโบราณแต่ไม่รู้ชัดถึงเนื้อความแห่งอักขระนั้นเลย ไม่รู้ว่าอักขระเนี้ย เวลามีความทุกข์ระทมก็ พร่ำบ่นเนี่ยมันเกิดมายังไง เกิดมาจากการที่เครือดินหายไป เมื่อเครือดินของสัตว์เหล่านั้นหายไปก็เกิดมีข้าวสาลีขึ้นในที่นั้นเอง เป็นที่ที่ไม่ต้องไถ นะ เป็นข้าวไม่มีลำไม่มีแกลบขาวสะอาดมีกลิ่นหอม สัตว์เหล่านั้นนะก็เก็บเอาเม็ดข้าวสาลีนะในตอนเช้าและบริโภคในตอนเย็นสัตว์บริโภคข้าวสาลีอยู่ร่างกายก็แข็งกล้าขึ้นทุกที นะ เพศหญิงก็ปรากฏเพศชายก็ปรากฏ นะอืม การปรากฏขึ้นแห่งเพศ นะเริ่มมีตรงนี้ มีตรงที่ข้าวสาลีบังเกิดขึ้นเป็นข้าวสาลีที่ ไม่ต้องไถไม่ต้องหว่านเกิดขึ้นเองเก็บกินเสร็จแล้วมันก็งอกขึ้นมาใหม่ได้ตลอด นะ เมื่อเพศชายเพศหญิงปรากฏสตรีก็เพ่งดูบุรุษอยู่เสมอบุรุษก็เพ่งดูสตรีอยู่เสมอความกำหนัดเกิดขึ้นเขาทั้งสองจึงเสพเมถุนกัน โดยสมัยนั้นแลสัตว์พวกใดเห็นสัตว์ ผู้อื่นเสพเมถุนอยู่ย่อมโปรยฝุ่นใส่บ้างโปรยขี้เถ้าใส่บ้าง พร้อมพูดกันว่า คนชั่วจงฉิบหายดังนี้ ทำไมขึ้นชื่อว่าสัตว์จึงทำแก่สัตว์เช่นนี้เล่านะ แต่ก่อนคิดมองกันว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ พวกใดเสพเมถุนกันพวกสัตว์นั้นเข้าบ้านหรือนิคมไม่ได้ เมื่อใดแลสัตว์ทั้งหลายพากันเสพอสัทธรรมนั้นอยู่เสมอเมื่อนั้นจึงพยายามสร้างเรือนกันขึ้นเพื่อเป็นที่กำบังอสัทธรรมนั้น นี่เป็นเหตุเกิดของบ้านเรือนบ้านเรือนเกิดมาเพราะเหตุอย่างนี้ นะ ต่อมาพระองค์ ตรัสไปอีกว่าพอมีบ้านเรือนเนี่ยก็เริ่มเก็บข้าวสาลีมาตุน มาตุนไว้ขี้เกียจ ขี้เกียจไปเอาวันต่อวัน พอขี้เกียจไปเอาวันต่อวันมันก็เริ่ม พวกข้าวสาลี ก็เลย เน่าเปื่อยนะเป็นลำห่อเมล็ดมีแกลบหุ้มเมล็ดนะ ข้าวสาลีเริ่มแย่ละนะที่มันเกิดขึ้นเอง สัตว์เหล่านั้นพากันมาจับกลุ่มแล้วต่างมาปรับทุกข์กันว่าเดี๋ยวนี้ เกิดมีธรรมทั้งหลายอันเลวทรามปรากฏขึ้น ในสัตว์ทั้งหลายแล้วด้วยว่าเมื่อก่อนเราเป็นผู้สำเร็จทางใจมีปิติเป็นอาหารรัศมีซ่านออกจากกายตนเอง สัญจรไปได้ในอากาศ เริ่มนึกถึงตัวเอง ในสมัยกาลยืดยาวนานแต่ก่อนนะ อยู่ในวิมานอันงามสถิตอยู่ในวิมานนั้นสิ้นกาลนาน นะ แล้วเขาก็นึกถึงแต่ก่อนที่เขา เคยมีกายอย่างนี้ มีรัศมีอย่างนี้ แล้วก็เกิดง้วนดินแล้วก็ ทุกคนก็กินง้วนดินกันร่างกายก็เลยเลยทรามลงรัศมีในกายก็หมดไป เรื่อยๆนะ เกิดดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ขึ้นพระเจ้าก็ไล่สรุปอีกทีหนึ่งพวกเนี้ย เขาก็คิดอย่างนี้ จนกระทั่งถึง การมีข้าวสาลีขึ้น และความหยาบของกายก็เกิดมากขึ้นจนกระทั่งเพศปรากฏ นะ แล้วก็มีการกักตุน นะเริ่มมีการกักตุนข้าวสาลีนะ อืม ในบ้านในเรือนเขาก็เลย มีการ นะ ปักปันเขตแดนกันเพราะว่า ข้าวสาลีที่งอกขึ้นเองก็เริ่มไม่งอกตามปกติ ก็เป็นหย่อมหย่อมเป็นกลุ่มๆก็เลยปักปันเขตแดน นะ มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่สัตว์ผู้หนึ่งเป็นคนโลภสงวน ของตนเองเอาไว้ไปเก็บเอาส่วนของคนอื่นที่เขาไม่ได้ให้มาบริโภค เริ่มมีการถือเอาทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้เกิดขึ้นแล้วอืม พอ ข้าวสาลีมันเกิดขึ้นไม่ทั่วไปเป็นหย่อมๆก็เริ่มปักปันเขตแดนเพื่อให้ของตนเองมีกิน นะ ไอ้บางพวกก็เลย ตุนของตัวเองไว้ไม่กินไปกินของคนอื่นให้หมดก่อน นะอย่างนี้ พอถูกเขาจับได้สัตว์ทั้งหลายก็ตักเตือน สัตว์ผู้กระทำชั่วนั้น นะว่าอย่าได้ทำอย่างนั้น ครั้งที่สองคนนี้ก็ทำอีกครั้งที่สามก็ทำอีกนะ เมื่อทำเช่นนี้ สามครั้งแล้ว ก็เลยสัตว์ทั่วไปก็โมโห ก็เลยปาฝุ่นใส่บ้าง กล่าววาจาไม่ดีบ้างซัดด้วยท่อนไม้บ้างอย่างนี้นะ การเบียดเบียนกันปรากฏอืม เพราะมีเหตุเช่นนั้นเป็นต้นมาการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้จึงปรากฏ การติเตียนจึงปรากฏการกล่าวเท็จจึงปรากฏการถือท่อนไม้จึงปรากฏ อืม เริ่มเบียดเบียนกันละ อืมนี่พระเจ้าเห็นตั้งแต่แรกเลยว่า เหตุแห่งการเบียดเบียนกันครั้งแรกเนี่ยมันเบียดเบียนกันมาอย่างไงบ้างนะ ในเพราะบาปธรรมเหล่าใดบาปธรรมเหล่านั้นเกิดปรากฏแล้วในสัตว์ทั้งหลายอยากละนั้นเลย พวกเราจักสมมุติสัตว์ผู้หนึ่งให้เป็นผู้ว่ากล่าวผู้ที่ควร นะว่ากล่าวได้โดยชอบให้เป็นผู้ติเตียนผู้ที่ควรติเตียนได้โดยชอบให้เป็นผู้ขับไล่ผู้ที่ควรขับไล่ให้ได้ได้โดยชอบ นะว่ากล่าวติเตียนขับไล่แก่สัตว์ที่กระทำผิด สัตว์ทั้งหลายก็เลยเริ่มประชุมกัน เริ่มประชุมกันเพื่อ สมมติให้สัตว์ผู้หนึ่งเป็นผู้ที่ควร กล่าวตำหนิติเตียนตักเตือน สัตว์ผู้อื่น ตอนนี้จะเลือกใคร หมู่สัตว์เหล่านั้นก็เลย พากันเข้าไปหาสัตว์ที่สวยงามกว่าน่าดูน่าชมกว่าน่าเลื่อมใสกว่า น่าเกรงขามกว่าสัตว์ทุกคนแล้วแจ้งเรื่องนี้ว่าข้าแต่สัตว์ผู้เจริญ มาเถิดพ่อขอพ่อจงว่ากล่าวผู้ที่ควรว่ากล่าวได้โดยชอบจงติเตียนผู้ที่ควรติเตียนได้โดยชอบ จงขับไล่ผู้ที่ควรขับไล่ได้โดยชอบเถิดส่วนพวกข้าพเจ้าจักแบ่งปันส่วนข้าวสาลีให้แก่พ่อสัตว์ผู้นั้นรับคำไหมรับคำบอกอ้าวได้ นะ สัตว์เหล่านั้นก็เลยแบ่งปันส่วนข้าวสาลีให้แก่สัตว์พวกที่เป็นหัวหน้านั้น เพราะเหตุผู้ที่เป็นหัวหน้าอันมหาชนสมมุติดังนี้แลอักขระว่ามหาชนสมมุติจึงอุบัติขึ้นเป็นอันดับแรก นะ จึงเกิดมี มหาชนสมมุติขึ้น เป็นหัวหน้า ในหมู่ชน เพราะเหตุนี้เพื่อการว่ากล่าวตักเตือน ขับไล่บุคคลผู้ที่ควร ถูกว่ากล่าวตักเตือนขับไล่ นะนี่คือเหตุเกิดของ หัวหน้าของหมู่ชนนะ และเขาอาศัยเหตุอะไรในการเลือก ลักษณะท่าทางผิวพรรณนะต่างๆว่าดีกว่าคนอื่นหมด ก็ยกขึ้นมาเรียกมหาชนสมมุติ นะ เพราะเหตุ นะ ผู้ที่เป็นหัวหน้า เป็นยิ่งเป็นใหญ่ยิ่งแห่งเขตทั้งหลาย คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ย นะ ในเขตนั้นๆเนี่ยที่เป็นใหญ่ในเขตนั้นๆเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย นะมหาชนสมมุติที่เป็นหัวหน้าในเขตนั้นๆนะ พระองค์บอกว่าอักขระคำว่ากษัตริย์กษัตริย์จึงอุบัติขึ้นเป็นอันดับสอง จากมหาชนสมมุติขึ้นมาแล้วก็ ปกครอง ในคามเขตนั้นยิ่งใหญ่นะเริ่มยิ่งใหญ่ คำว่ากษัตริย์ก็เกิดขึ้น นะ นั้นคำอักขระคำว่ากษัตริย์เกิดขึ้นอย่างนี้ เหตุ ที่ผู้เป็นหัวหน้ายังชนเหล่าอื่นให้สุขใจได้โดยธรรม มหาชนสมมุติ ถูกเรียกว่ากษัตริย์ และมหาชนสมมุติที่ถูกเรียกว่ากษัตริย์นี้ยังมหาชนให้ มีความสุขใจได้ปกครองโดยธรรมได้นะเนี่ย หัวหน้ายังชนเหล่าอื่นให้สุขใจได้โดยธรรม นะ อักขระว่าราชาราชาจึงอุบัติขึ้นเป็นอันดับสาม คำว่าราชาจึงเกิดขึ้น นะ ราชา ก็จึงหมายถึงกษัตริย์ที่ ปกครองสัตว์ทั้งหลายให้เป็นสุขได้โดยธรรม เป็นอย่างนี้ เราแสดงว่าราชาเนี่ยในความหมายนี้สูงกว่า กษัตริย์นะ กษัตริย์ก็คือมหาชนสมมุติ นะขึ้น ลักษณะดีผิวพรรณดีน่าเกรงขามนะ มากกว่าสัตว์ทั้งหลายก็ได้รับการสมมุติขึ้นให้ ว่ากล่าวตำหนิขับไล่ผู้อื่นนะโดยธรรมได้อย่างนี้ พระองค์จึงบอกว่าเรื่องของสัตว์เหล่านั้นจะต่างกันหรือเหมือนกัน นะ จะไม่ต่างกันหรือไม่เหมือนกันก็ด้วยธรรมเท่านั้นไม่ใช่อย่างอื่น ธรรมะเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดความต่างกันหรือเหมือนกัน นะ ภารทวาชะความจริงธรรมเท่านั้นเป็นของประเสริฐสุด ในประชุมชนทั้งในเวลาที่เห็นอยู่และ ในเวลาในภายหน้า ตอนนี้เมื่อมีการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เนี่ย เขารู้ว่ามันเป็นบาปเป็นบาปกรรมเกิดขึ้นแล้วในสัตว์ เขาก็คิดว่าอย่ากระนั้นเลยพวกเราควรไปลอยอกุศลที่ชั่วช้ากันเถิด สัตว์เหล่านั้นพากันลอยอกุศลธรรมที่ชั่วช้าแล้วนะ เพราะเหตุที่สัตว์เหล่านั้นพากันลอยอกุศลธรรมที่ชั่วช้าอยู่ดังนี้อัคระว่าพวกพราหมณ์พราหมณ์จึงอุบัติขึ้นเป็นอันดับแรก ดังนั้นคำว่าพราหมณ์เนี่ยเกิดเพราะเหตุอันนี้ เกิดเพราะเหตุว่า อ่ะมีอกุศลธรรมอันนี้อยู่ถือทรัพย์มันเจ้าของไม่ได้ให้นะ การถือท่อนไม้สัตตาก้อนดินนะการว่ากล่าวติเตียนกันเกิดขึ้น บาปอกุศลธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นแก่สัตว์สัตว์ก็รู้สึกว่าเอ๊ะตนเองมีบาปก็เลย คิดจะไปลอยบาป นะ บุคคลพวกนี้ที่คิดจะไป ลอยบาปทำให้บาปกรรมตนเองหมดไปเนี่ย จึงถูกเรียกว่าพราหมณ์ นะ อัคระ คำว่าพราหมณ์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกอย่างนี้ นี่นับเวลาเป็น ล้าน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 ปีมาเลยนะ อืมตั้งแต่มี กำเนิดดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ขึ้นมานะอืม อัคราพวกพราหมณ์พราหมณ์จึงอุบัติขึ้นเป็นอันดับแรก พวกนั้นทำอะไร พวกพราหมณ์ พวกนั้นพากันสร้างกระท่อมมุงบังด้วยใบไม้ นะ เพ่งอยู่ในกระท่อมซึ่งมุงบังด้วยใบไม้ไม่มีการหุงต้มไม่มีการตำข้าวเวลาเย็นและเช้า พากันเที่ยวแสวงหาอาหารตามคามนิคมราชธานีเพื่อบริโภคในเวลาเย็นและเช้า เราจะสังเกตว่า คนในยุคก่อนพูดคำว่ากินข้าวในเวลาเย็นกับเช้า วันนี้เราพูดกินเช้าเย็นนะเห็นไหม เพราะช่วงเช้าเขาต้องไปแสวงหาอาหารเพื่อมากินตอนเย็นแล้วเก็บค้างคืนไว้เพื่อกินตอนเช้าอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปแสวงหาอาหารมาเพื่อมากินในเวลาเย็นอืม
ขอ
ดังนั้นอาหารเวลาเย็นจะเป็นอาหารที่มีรสชาติดีที่สุด
ขออภัยนะคะ ฝน
นะอร่อยที่สุดแบบอุทายีบอกไว้เห็นนะ
เสียงอาจจะได้ยินไม่ชัดเจน
อ่า
ฝนตกค่อยๆเบาแรงหน่อยทีเนี้ย
แต่พวกนี้ พวกที่คิด ว่าฉัน
ขออนุญาตงั้นก็
จะไป เอาอกุศลธรรม
เอาไว้
ที่ชั่วออกเนี่ย
ฟังแค่นี้ก่อนเนาะ
ด้วยการลอยอกุศลธรรม อักขระว่าพราหมณ์เกิดขึ้นพวกนี้ทำอะไรผู้เจ้า
หยุดก่อนเพราะว่า ฝนตก เสียงดังหนวกหูไม่ได้ยินนะ มันจะได้ยินแต่เสียงหลังคาเนี่ยเพราะว่าหลังคาสังกะสีค่ะ อ่าตามอัตภาพ อ่า <laughs> จะเรียกว่าอนาถาหรือยังไงก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้ ก็ฟังธรรมไป เรามีพอที่ได้คุ้มกำบังหัวจากฝนจากแดดก็พอใจแล้วนะ ก็ ชีวิตคนบ้านนอกคอกนาเนาะ ชีวิตคนจนก็อยู่ในสภาพแบบนี้แหละ อยากจะ ให้ฟังให้จบคลิปนี้แต่ก็น่าเสียดายเอาหยุดไว้แค่นี้ก่อน ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง รักษาสุขภาพกายและใจ ให้ อยู่เป็นสุข ทุกวันทุกนาทีนะคะ อย่าลืมลมนะคะ อย่าลืมอมตะธรรมนะคะ สวัสดีค่ะ